สวัสดีครับวันนี้ อยู่กับผมคุณจังกะหลักกับช่องนครินทร์อินเกมนะครับ วันนี้เราอยู่กับเกม Zelda Breath of the Wild นะครับ ผมน่าจะเรียกถูกนะ ถ้า เรียกไม่ถูกหรืออะไรก็ ขออภัยด้วยนะครับ ฮะเดี๋ยวนะ โอเคอันนี้ก็ เห็นอันที่มันมี save เก่านะครับ save เก่าก็คือ ผมทดลองก่อนนะครับว่ามันเข้าเล่นเกม ได้ปกติหรือเปล่านะครับที่ซื้อแผ่นมา นี่ก็จะมาเล่นพร้อมท่านผู้ชมแล้วเล่นใหม่เลย นี่ผมก็อาจจะแบบไม่ได้แปลอะไรให้ท่านผู้ชมนะเพราะว่าผมก็ ไม่ค่อยจะเก่งอังกฤษครับ <laughs> ต้องขอโทษไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ ลืมตาได้แล้ว นี่ก็ช่วงแรกๆผมก็จะแปลได้เพราะว่ามันคำศัพท์ง่ายๆนะครับ เอาหน้าจอขาวไป ลืมตาได้แล้ว ลืมตาได้แล้วลิง ลืมตาสิลิง ตื่นได้แล้วลิง โอ้โห ลิงนอนในบ่อจากุชี่ <laughs> โอเคครับ โหตื่นว่าโอ้โห โอ้สวยมากนะ รู้สึกกราฟิกมันสวยมาก ออกมาด้วยความสมจริง <laughs> ไอ้พื้นมันเรียบๆอย่างนี้ พื้นไม่มีระดับเลย พื้นเรียบๆนะ นี่มีอะไรสักอย่างอยู่นะครับข้างหน้าเรา โอเคครับ อย่างนี้น่าจะเห็นได้ง่ายกว่าครับ โอเค โอ้มันคือแผ่นอะไรสักอย่างครับ
That is a Sheikah slate.
อันนี้คือ Sheikah Slate นะครับ
It will help guide you after your long slumber.
อ๋อ มันจะช่วยเรา ในการผจญภัยน่าจะประมาณนี้ครับ ผมแปลผิดหรือแปลพลาดยังไงก็ ขออภัยด้วยนะครับ Sheikah Slate นะครับ แล้วก็มีประตูเปิดมาอย่างหล่อเท่ครับ <laughs> โอเค แล้วก็ออกจากประตูเลยนะ เฮ้ย ประตูเท่อะ อ๋อ อันนี้ เรายังไม่มีของเลยอ่ะ เปิดกล่องหน่อย ได้ เฮ้ย ได้เสื้อ ได้เสื้อ เฮ้ย ผมใส่เสื้อได้ด้วยเอ้ย ลิงหล่อเลย ลิงหล่อ <laughs> ลิงหล่อแล้ว โอ้โห เตะกล่อง <laughs> ลิงเตะกล่องเลยอะ โอเคนะ โอ้ ลิงกลายเป็นนักผจญภัย มันปรับมุมกล้องซูมยังไงเดี๋ยว อ๋อ นี่เป็นย่อ ย่อ ย่อ มันเฮ นี่คือกระโดด What อ๋อ ถ้ากดปุ่ม B จะเป็นการวิ่งนะครับ มีอะไรที่เราทำได้อีกไหม อ๋อ เก็บแล้วก็ โยนทิ้ง วู้ โอ้ ระบบโยนทิ้ง อ๋อ กระโดดจะเป็นปุ่ม X นะ อ๋อ ไม่เหมือนกับสเปตูนครับ สเปตูนกระโดดจะเป็นปุ่ม B ครับ โยน อ๋อ นี่ก็อาจจะดูผมมึนๆนิดนึงครับ ว่าอันนี้ก็เพิ่งเล่นเลย เพราะตอนที่ผม ทดลองครั้งแรกก็คือแค่ทดลองเข้าเกมเฉยๆนะ ไม่ได้ลงเล่น ไม่กล่องนี้มันแข็งแรงจังเลยเนี่ย โอเคแตกอะ ทำอะไรได้อะแล้วเพื่ออะไรเนี่ย ไม่แน่ใจนะว่าเขาก็ทำมาทำไม น่าจะให้เราทดลองนะว่า ของต่างๆมันคือทำอะไรได้ครับ โอเค แล้วก็จะไปเริ่มกันเลยนะครับ ประตูมา
Bring the Sheikah slate up to the pedestal.
อ๋อ ให้ใส่ Sheikah Slate ใช่ไหม น่าจะใช่นะ ถ้าผมแปลผิดพลาดยังไงก็ขออภัยด้วยนะ ผมแปลแบบตามภาพนะ <laughs> แปลตามภาพเลย โอเค Sheikah Slate Confirmation อ๋อ คือประตูอย่างนี้ก็จะใช้ชีก้าสเลดในการเปิดนะ โอ้ ลิงได้รับแสงสว่าง โอ้ลิงทำหน้าหล่อ ลิง
Can you the light?
คุณเห็นแสงสว่าง
I cannot see
แสงสว่าง
the light
ฮะ อันนี้ต้องขอโทษด้วยนะ ผมอ่านไม่ออก อ๋อ new go now go แน่ใจครับ น่าจะเป็นแบบให้เราออกไปนะครับ อุ้ย มีน้ำด้วย เฮ้ย เท่เอ้ยเอ้ย โอ้โห ระบบน้ำ ชอบมาก นึกถึงเกนชินเลยครับ เกนชินแบบนี้เลย โอ้ มีระบบเปียกด้วยนะครับ อ๋อ X ฮะ L อ๋อ ต้องเป็นปุ่มเดิน อ๋อ ก็คือ X อ๋อ โอ้สวยงามนะครับ ธรรมชาติตะการตานะครับ โอ้แสบตา แสบตา โอ้นะครับ อันนี้ก็จะเห็นเมืองอันกว้างใหญ่ครับ โอ้ อันนี้เหมือนจะเป็นฉากเริ่มเกมนะครับ ใช่ ฉากแบบเปิดเรื่องมานะครับ เฮ้ย ผมชอบเพลงเขาอะ เพลงเขาแบบ เพลงเขาดีอะ อันนี้ไม่แน่ใจเพลงจะดังไปหรือเปล่านะ ผมปรับเพลงเบาหน่อย เรามองเห็นใครนะครับ มองเห็น คล้ายๆแบบเป็นชายแก่นะครับ ว้ายผมจะตาย ผมจะตาย อ๋อ ผมจะตาย ผมทำยังไงดี ผมลงได้ไหม ลง ว้าย อุ้ย ลิงถลาย <laughs> ลิงถลาย โอเค โอ้ คือโลกอันกว้างใหญ่ครับ กว้างใหญ่ ฮู้ สวยงาม โอ้ย ยุงตอม เก็บเห็ดได้ด้วยครับ เห็ดนี่สามารถกินแล้วเพิ่มเลือดเราได้ครึ่งหลอดนะครับ หรือน่าจะ1หน่วยนะ ประมาณ1หน่วยใช่ไหม อุ้ย ยกหินได้ด้วย ยกหินไปไหนอะเพื่อ ยกหินทำไมอะ อันนี้คืออะไร อันนี้ก็คือ อ๋อ อันนี้ก็คือเดิน ใช่ไหม อ๋อเดินอ๋อเป็นการเดินแบบระวังย่องๆนะ X นะ X อ๋อเป็นการปีนนะครับ X แล้วก็ analog ปัด analog ขึ้นข้างบนนะครับ ก็จะเป็นการตีเฮ้ยเดี๋ยว มันซูมได้ไหมเดี๋ยว เฮ้ยตัวอะไรอ่ะ เหมือนกิ้งก่าเปล่า ข้างหน้าเรานะ เฮ้ยมังกรเหรอ กิ้งก่าไม่รู้ตัวเลย โอ้กิ้งก่าไม่รู้ตัวเลยอยู่ข้างหน้าขนาดนี้ เฮ้ยอย่าเพิ่งไป เอ้ากิ้งก่านั้นไปแล้ว โอ้นั้นทิ้งเราฮะ ลิง
Head for the point marked on my map on Sheikah Slate.
ฮะ อันนี้ไม่รู้เหมือนกันนะ คืออะไรอ่ะเช็คชีก้าสเลด อ๋อสามารถปักแผนที่ต่างๆได้นะครับ โอเคขอบคุณมาก ขอบคุณมากนะเซลดาที่บอกฉัน เฮ้ยกบเฮ้ยกบเฮ้ยผมได้กบ เฮ้ยผมได้กบด้วย <laughs> โอ้ เกมเขาให้ผจญภัยแล้วผมทำอะไร ผม หาจิ้งจก <laughs> โอเคครับเดี๋ยวเราไปตามเนื้อเรื่องกันนะครับ อ๋อ stamina หมดนะครับ แล้วคุณลุงอยู่ไหนนะ เฮ้ยเดี๋ยว อะไรอ่ะ ว้าวแร่ อันเนี้ยคบเพลิง มันไม่ใช่คบเพลิงเป็นกองไฟนะครับ ตอนนี้ เราน่าจะต้องไปตามคุณลุงก่อนนะครับ เดินไปตามคุณลุง ว่าตอนนี้เรายังไม่มีอาวุธนะครับไม่น่าจะทำอะไรได้ เฮ้ยเดี๋ยว เมื่อกี้อะไรคือตัว A เดี๋ยว ตัว A อ๋อ เฮ้ย A A A เคมเดี๋ยวเคมอะไรอ่ะ เคมอะไรเนาะเฮ้ยตัว A อะไรอ่ะมันเคมอะไร เฮ้ย อ๋อ ไม่ใช่เคมนะมันเป็นการกดให้ลงนะ โอเค ผมยังไม่ค่อยชินกับปุ่มเลยเฮ้ยไอ้หมูป่าหมูป่า หมูป่า หมูป่า หมูป่าจะฟัดเราไหมเนี่ยอ้าวหมูป่าหนีนะ คุณลุงคนนั้นอยู่ไหนอะเดี๋ยวผม วิ่งไปหาคุณลุงกันครับ คุณลุงเหรอ เฮ้ยขวาน เฮ้ยมันมีขวาน อาจจะแบบดูผมตื่นเต้นอะไรตลอดเวลาแล้ว ใช่ผมตื่นเต้นมากเฮ้ยนี่ไงลุง ผมนะไม่เคยเล่นนะเฮ้ยเจ๋ง อ๋อนี่คือการฟัน ปะโชฟัน <laughs> ฟันหน้าคุณลุง โอ้ยคุณลุงลุกเลย คุณลุงบอกว่า ฟันเพื่อ โอเคนะ what อันนี้ต้องขอโทษด้วยนะผมแปลไม่ถูก ทำไมคุณลุงตัวใหญ่จังคุณลุงเป็น ฮะอาบาย คุณลุงเป็น คนยักษ์เหรอครับ ไอ้คุณลุงตัวใหญ่จังอ่ะ ลุงตัวใหญ่มากครับ คุณลุงครับให้มองไปทางโน้นครับ อู้เป็นโลกอันกว้าง <laughs> กว้างใหญ่นะครับ อ๋อ อะไรสักอย่าง100 ปีที่แล้ว อันนี้ถ้าตามในเรื่องเหมือนว่า เซลดาจะทำให้เรา หลับไป100 ปีนะครับ โอเคยังไงต่อเอาคุณลุงรออยู่นี่เหรอคุณลุงไม่ไปช่วยเหรอ <laughs> คุณลุงช่วยหน่อย กด โอเค เฮ้ยอะไรเนี่ย คุณลุงถามว่าอะไรสักอย่างครับ ล็อกออน อ๋อมีการล็อกหน้าจอด้วย ใช่ไหมผม อ๋อเป็นการล็อกนะ ล็อกมุมน่าจะล็อกมุมมองนะ แล้วก็อันนี้คืออ๋อเป็นเปลี่ยนอาวุธนะ ฮะ อ๋ออันนี้คือ ฮะ โว้ โอ้ เป็นไม้อะไรสักอย่างครับ โอเค ไม้ โอ้คุณลุง ผม อยากจุดไฟ เฮ้ยเฮ้ยไฟติดไฟติดเฮ้ยเฮ้ยไฟติดด้วย ไม่ถ้าเราเหวี่ยงไฟจะดับไหมอ๋อไม่ได้ครับ อ๋อวู้มี คบเพลิงด้วย อ่ะเราตัดต้นไม้ได้ไหมเราเป็นคนตัดไม้อู้อู้โอ้ยมีต้นไม้ล้มเนี่ย เฮ้ยเจ๋ง เจ๋งมากเลย โอ้โหเขา ผมว่าผมรู้สึกผมเขาใส่ใจรายละเอียดมากนะ โอเค ไอ้ผีเสื้อ แล้วฟันผีเสื้อได้ไหมฟันผีเสื้อ ผีเสื้อ เฮ้ยมีหญ้าขาดด้วยนะโอ้หญ้า โอ้เราตัดหญ้าได้ เราเป็นคนตัดหญ้า เดี๋ยวขวานพัง <laughs> ผมไม่ตัดหญ้าต่อนะเดี๋ยวขวานพัง เฮ้ยไอ้อะไรอ่ะก๊อบบินเหรอ เฮ้ยเดี๋ยว เฮ้ยก๊อบบินเนาะ สวัสดีเจ้าตัว เจ้าตัวส้มนะ ฮัลโหลเจ้าตัวส้ม แม่อ้าวมันไม่ใช่ตัวส้มนะมันตัวแดง เฮ้ เฮ้ โอ้ โอ้ยโจโจโจโอ้ยโอ้ยเดี๋ยวใจเย็นใจเย็นใจเย็น มาโดนขวานหน่อยเป็นไง เฮ้ยอาวุธมันตกอาวุธมันตก ได้นะ ไม้อะไรสักอย่างนะ ฮุบ ปุ้งโจ๊ะ ไอ้โจ๊ะโจ๊ะ โจ๊ะนี่มันตายไหม เฮ้ยมันตายครับมัน drop อะไรสักอย่างมาด้วยนะ มัน drop เขาของมันนะ ไปกบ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 เฮ้ยกบยี่ผมจับกบได้ ผมจับกบได้ตลอดเลย อ๋อเราได้อะไรสักอย่างมานะ อันนี้ผมไม่แน่ใจนะ ไอ้ตรงนี้เราต้องทำอะไรกับมันอ่ะ ผมตัดหญ้าก่อนได้ไหม โอ้ตรงนี้ก็ตัดได้นะ อะไรอ่ะเดี๋ยวเราลองไปตามจุดที่เขา mark ก่อนนะ เดี๋ยวข้างบนมีอะไรอ่ะ ข้างบนจะมีอะไรตัวกอบบินอีกตัวหนึ่ง ว่าแล้วว่าแล้วว่าแล้วว่า ต้องมานี่แน่นี่ล้มล้มล้มไม่มีอาวุธไม่มีอาวุธ ไม่มีอาวุธผมได้เปรียบโอ้ no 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 ใจเย็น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  ผมเอาอาวุธมันก่อน ปล้น นี่นายจะโดนฆ่าด้วยอาวุธนาย โอ้เป็น ฮะไม่รู้เหมือนกันนะน่าจะเป็นฟันหรือเปล่าน่าจะฟันมั้ง ว้าวแล้วได้กางเกงมาใหม่นะ มันแตกต่างกันยังไง อ๋ออันนี้จะดีกว่านะ โอเคเราใส่นี้เลย โอ้ลิงก์เราดูเท่ขึ้นนะ โจ๊ะอะโจ๊ะ อะไรอะหยิบ ทำไมอ่ะเดี๋ยว ผมไม่ค่อยถนัดนะเดี๋ยว โอเค เดี๋ยว ผมใช้ขวานตัดได้ไหมอ่ะ ว้าวตัดได้ด้วยนะ ว้าวโอ้ยสลามสลาม สลาม สลามใจเย็นใจเย็นสลามใจเย็น ฮึบโจ๊ะฟาดสลามโจ๊ะ เราได้เจลลี่อะไรสักอย่างครับ น่าจะเป็นเจลลี่ที่มาจากสลามนะ ว้าว โอ้ โอ้ ฮะ เดี๋ยวนะ อ๋อ มันมีสีม่วงๆครับเป็นการ เหมือนจะเป็นการ จากความเคลื่อนไหวครับ น่าจะนะ โอ เค เดี๋ยวผม ขออนุญาตเปิดไฟ มันมองเห็นมากขึ้นหรือเปล่าเปิดไฟ โอเคนะครับอ่ะ อันนี้ถ้ามองไม่เห็นหรืออะไรยังไงก็บอกได้นะครับเฮ้ยเดี๋ยวมีใครเต้นเต้นดึงดึงอยู่เนาะ ใครเต้นเฮ้ย ไม่ได้ครับ สวัสดีสวัสดีครับเอ้ยโจ๊ะไอ้โจ๊ะ นี่เอ้ยล้มหนึ่ง ล้มหนึ่งปล้น อิม อ๋อเป็นการเล็ง อ๋อขว้างครับ โอ้ no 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 ผมเจ็บผมเจ็บ ผมเจ็บ โอ้ my god โอ้ my god โอ้โอ้ no ผมโดนลุม ผมโดนลุมหนีก่อน ชิบ ไหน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 อุ๊บ โอ้ no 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 เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอ๋อมันเก็บโอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นใจเย็น เฮ้ยโอ้ยผมมึนปุ่ม ผมมึนปุ่มนะ โอเคเราได้เขากับเหมือนจะเป็นเขี้ยวมันมา ก็อันนี้มีซากอะไรขุดได้ปะ เหมือนนี่ป่ะ เหมือนเกมแบบสปอร์ป่ะ อ๋อเราเก็บเนื้อได้นะ โอ้ยติดไฟ อาชูอาชู เราเผาศพได้ป่ะ <laughs> เผากระดูกเนี่ย มันจะพังหรือเปล่าครับ นี่คืออะไรอ๋อเป็น quest นะ เฮ้ยมันมีกิฟอะไรสักอย่าง เอ้ยเอ้ยเอ้ยระเบิดระเบิดระเบิด เนี่ย มีระเบิดด้วยเหรอ ผมไม่เห็นนะครับ ว่ามันมีระเบิด ถ้าเห็นผมน่าจะปาไอ้นี่ใส่ระเบิดนะ อ๋อมันปาได้ไม่ไกลนะ เราไอ้นี่นะ โยน โอเค อันนี้เราต้องใช้ขวานใช่ไหม โป้ง ไม่เกิดอะไรขึ้นแล้ว มันไม่ได้ไม่เกิดอะไรขึ้นมัน ไม่มีอะไรอีก มันไม่มีอะไรอยู่ข้างในแล้วเอ้ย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  เดี๋ยวนะพวกคุณทำอะไรอยู่เอ่ย ผมอยากได้ธนูอ่ะเอ๊ะ คุณมีธนูหรือเปล่าเนาะ เฮ้ยมันเห็นง่ายเกิน เดี๋ยว เฮ้ย เฮ้ยเดี๋ยวผมกดผิด ผมกดผิด no ไปของ เย่ อ๋อ นี่เป็นการอ๋อยิงธนูนะ ไม่มีลูกดอก <laughs> ยิงธนูแต่ไม่มีลูกดอกอ่ะเฮ้ยจูบปิ้ว จูบปิ้ว ปิ้วอุ้ยมันนะ อ๋อแล้วก็ลูกดอกที่ถ้ายิงไม่โดนเราก็จะเก็บได้ด้วย โอเค อ๋อเก็บได้ อ๋อนี่เป็นการ reset มุมกล้องนะครับถ้ากด ZL นะครับ โอเคหุ้ยมันนะครับเอ้ย นี่ยูทำอะไร ไม่โดนยูทำอะไร เฮ้ย โอเคครับ อุ้ยธนู เอ้ยเดี๋ยวผมได้ดาบ อ๋อเป็นการ reset มุมกล้องโอเคเอ้ยเดี๋ยว โอ้ผมมีโล่ด้วยนะ ซึ่งใช้โล่ยังไงเอ่ย ใช้โล่ยังไงอ่ะ ใช้โล่วัด ไม่แน่ใจนะว่ามันใช้โล่ยังไง อ้อมี ฮะ เปลี่ยนโล่ได้นะครับไม่แน่ใจว่ามันใช้โล่ยังไง เฮ้ยเดี๋ยว สุสานไม่ใช่นะไม่ใช่สุสานดิ มันเขาเรียกว่าอะไรนะ ศาลเจ้าครับ ว้าว นี่มัน ชิก้าสเลสามารถใส่ในมันได้ อ๋อใส่ในหินนะ อันนี้ก็เหมือนจะเป็นสุสานหรือศาลเจ้านะ อันนี้ผมเคยไปดูเข้ามาอยู่ <laughs> ดูช่องอื่นนะ โอ้โหแผ่นดินไหวนะ ใช่ไหมอ๋อน่าจะไม่ใช่นะ โอ้มี คล้ายๆแบบเป็นกอบบินเวอร์ชันอื่นนะ อ๋ออันนี้ไม่ใช่สุสานนะเป็น หอนาฬิกานะ อ้าวโหทุกอย่างแบบโอ้สั้นไว้ หอนาฬิกาปูดขึ้นนะ อ๋อเหมือนมันปูดที่เดียว <laughs> เหมือนมันมาที่เดียวแล้วมันก็จะมาที่อื่นด้วยนะครับ โอ้จอยสันด้วยนะครับ โอ้สวยงามมากเลยครับ นี่ตั้งตรงตรงดีเลย โอ้เราดม ฮะนี่มันอะไรอ่ะ นี่มันหอนาฬิกา ตื่น <laughs> อ๋อโอ้มันจะ อะไรเนี่ยมีหยดน้ำลงมาใส่ชิก้าสเลดเหรอ อะไรอ่ะชิก้าสเลดเกิดอะไรขึ้น อ๋อเปิดแผนที่ครับ โอเค โอเค thank you ขอบคุณครับ ของฟรี <laughs> Remember Try to remember คืออะไร อันนี้ไม่แน่ใจนะต้องขอโทษด้วยผมแปลไม่ได้ อะไร100 ปี100 ปีที่น่าจะ100 ปีที่แล้วเนาะ The Bridge อ๋อ จากเนื้อเรื่องผมจากที่ผมไปดูเนื้อเรื่องมาเหมือนจะ100 ปีที่แล้วจะมีจอมมาร โอเคนะครับ100 ปีที่แล้วเหมือนจะมีจอมมารบีดนะครับ โอเคนะครับ โอเคนะครับทุกคน ก็วันนี้ก็ขอกลับปิดคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยวมาเจอกันครั้งหน้านะครับ